หลายคนมองว่า เราเหมาะสมกับการที่ได้รับบทเป็นสโนไวท์อันนี้ถามตรงๆเลย
เป็นสโนไวท์ที่สุด
โห โห
เราได้เห็นข่าวรู้สึกยังไง
คือเห็นข่าวแล้วก็แบบถามจริงแต่เราก็สวยจริงแหละ
เออ เออ
เอออ่ะรู้สึกไงบางคนบอกว่าต้องเป็นเรา
มันเป็นเราไม่ได้ มันเป็นเรามันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็ตั้งมาไว้แล้วตัวคุณต้นฉบับเขาเองเขาก็แบบว่าเสียงคือโหดมากคือถ้าได้ฟังจริงๆอะเสียงเขาโหดมากจริงๆเพราะหนูก็คือแค่ตอนพากย์อะค่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราจะไปได้ถึงเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบเสียงเขาจะใสมากๆอย่างเงี้ยของเราจะติดห้าวนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนชมว่าเราครบเครื่อง
อันนั้นก็จริง
หลักฐานมันฟ้อง
ค่ะพอ <laughs> คือคนเราอะสวยคนละแบบอยู่แล้วแต่เรื่อง Snow White ในเวอร์ชันเนี้ยเขาทำให้คนเห็นว่า คนเราไม่จำเป็นต้องมองกันที่ภายนอกอะค่ะคือคุณเรเชลเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่เรื่องนี้เขาจะเน้นมองที่ว่ามีสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วย
อืม
นิสัยก็ดีหน้าตาก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆโบคิดว่ามันจะดังไกลไปถึงบราซิลเลยมะ ตอนนั้นที่มันเป็นงาน grand opening
หนูอะไม่คิดเพราะตอนนั้นก็แค่รู้สึกว่าแค่คนไทยด้วยกันเองแบบ support กันเองก็โอเคมากๆแล้วค่ะ
เออ อืมอย่างพออย่างเงี้ยพอคนหลายคนบอกว่าอยากให้โบไป cast โดยที่แบบว่า หน้าก็ได้ทรงผมก็ดีร้องเพลงก็ผ่าน จริง
น่าจะผ่านไทยแต่ไม่ผ่านตมต่างประเทศ
อ๋อเข้าตมไม่ได้เหรอ
เราไม่ได้
เออรู้สึกไงที่แบบคนบอกต้องไป
เออเออ
cast แล้วแหละ
เออ
ดีใจค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้ความคาดหวังแต่โอ้
เล็งเห็น
ห่างไกลกันเหลือเกิน
เออแสดงว่า
เออ
มันไกลเกิน
จากใจลึกๆแล้วเราแบบถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสอย่างเงี้ยเออ
พี่พูดกันเองยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
เออ
จะให้ไป speak English
อ่า
เออ
not good นะ
อ่าแต่เรารู้สึกดีใช่ไหมที่เพจต่างประเทศเขา
น่าโกรธนะเออ
spoil เราขนาดนั้นว่า
รู้สึกดีอยู่แล้วที่เขาชื่นชมแต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยเน่าแล้ว
เออ อ้าว
เออ
ทำไมเรากดดันหรือว่ายังไงอะโบ
ไม่ได้กดดันค่ะแค่รู้สึกว่าคุณตัวต้นฉบับเองเขาทำได้ดีมากๆ
เราเคารพเป็นต้นฉบับ
ใช่แล้วก็ในแล้วเราเป็นในฐานะนักแสดงเนี่ยเรามองว่าตัวเขาเองก็มาในเวอร์ชั่นที่เป็นค่อนข้างใหม่แล้วก็ค่อนข้างปัจจุบันด้วยแล้วก็
อืม คนไหนก่อน
ไม่ได้รู้สึกว่าการที่เขาเป็นนักแสดงในเรื่องนี้แล้วมันไม่เหมาะสมหรือว่าเหมาะสมกับเขาแล้วนะ
อ่า
จริงเออ
เพราะว่าเสียงดีมาก
จริงมีแอบคิดไหมว่าถ้าเกิดเป็นเรามันจะเป็นยังไง
โอ้สโนไวท์น่าจะเป็น
แกนนำ
ภาคอีสานอะ
เอออ๋อถ้าฉีกไปทางนั้นอาจจะรับเล่น
อาจจะรับ
เออ
มาภาคไทยอย่างเงี้ยโอ้
เออ
ไม่งั้นแค่ทำที่
ฮะ
ภาคอีสาน
เป็นสโนไวท์เวอร์
ทำที่อีสานยังไง
ภาคอีสานแต่เป็น
อีสาน
ยังไงถ้าเป็นสโนไวท์ไปภาคอีสาน
inner สโนไวท์ที่ภาคมา
แม่มดมาแล้ว เออ
ทาสิพอสิมาค่ะทาจนพอสิมา
แต่เล่น
เออโบรู้สึกไงว่าพอเสร็จแล้วมันก็เลยลามมาถึงพี่ช่างแต่งหน้าพี่ช่างทำผมบอกว่าทำถึงทำดีทำเหมือน
ทุกวันนี้นางโดนล้ออยู่นะ
เอาเป็นไงอ่ะ
คือถ้าหนูมีลูกแล้วลูกบวชหนูก็ยังล้ออยู่ว่า
เพราะว่า
โหนี่มันช่างไทยดังไกลฮอลลีวูดเลยนะ ทุกวันนี้นางก็แบบ อย่าพูดเลย
ไม่มีคิวแล้วเหรอตอนนี้เหรอ
โอ้โหนี่เขาไม่ให้คิวหนูแล้วนะ
เออ
ยายแม็กกับยายอะไรนะผักหอม
เออใช่เออ อ่ะรู้สึกไงขอบคุณที่เขาเลือกเราหมายถึง
แต่อย่าง
ก็
ว่าที่เขาสนับสนุนเราอ่ะ
ตอนแรกอะหนูอะหนูไม่ค่อยชอบ cast งานเนาะเพราะว่าเวลา cast งานมันพอเราไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเสียใจแต่คราวนี้เหมือนแบบมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากทำก็เลยลองไป cast ค่ะ
เพลงอะไรเนี่ย
วันที่ไป cast แค่ได้ฟังเพลงเท่านั้นแหละหนูก็บอก
ค่ะ
น้องผู้จัดการเลยว่า กลับเลยไหม
อ่าใช่
อืม
ยากมากมันยากมากๆแล้วก็เราก็รู้แล้วแหละว่ามีคนอื่นๆมา
อืม
cast ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าคนอื่นก็เหมาะสมเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เลยแบบพยายามให้เต็มที่แหละค่ะครูเขาก็เหมือนแบบเค้นให้เราด้วยอะ
ค่ะ อ่า
เลนส์เสียงพอได้พอตรงกับตัวคุณเรเชลอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะได้เข้ารอบไปตอนกว่าจะได้เข้ารอบก็
หนักหนักหน่วงอยู่
หนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ฟังเพลงก่อนห้ามเอาเพลงกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ฟังตรงนั้นภาคตรงนั้นทุกอย่างคือใหม่
อ่า
100% เรามาเริ่มใหม่ข้างหน้านั้นเลย
อ่า
เอออ่ะ
อย่าง อเล็กเขาก็บอกว่าแบบเรามาพากย์เสียงให้เขาฟังบ่อยๆยังไงซิเดี๋ยวซ้อมหน่อยสมมติอเล็กเป็นอเล็ก
ใช่
ออนพี่อเล็ก
เหมือนบอกว่าพี่เล็กวันนี้ไปอ่านอันนี้มายากมากเลยแต่ว่ามีอันนึงน่ารักมากเลยที่มันร้องว่าอะไรนะ จงผิวปากทำงานอย่างเงี้ยน่ารักแต่ก็จะแบบ
เอออุ้ยเมื่อกี้ลองนิดนึงก็ได้แล้วนะ
ได้
เขาก็พากไงอีเบล
อุ้ย คนลุก
เขาก็ต้องได้สิอ่ะเป็นไง อีกเรื่องหนึ่งอย่างเรื่องพี่อเล็กเขาบอกว่าเขาติดคำ
เออ
อ่า
พูดโบมา
ล่าสุดคือ
ห้ามหั่น
ไม่ใช่หนู เขาโอ้โห
เออเขาบอกอยู่กับโบมากมาเลยเป็นห้ามหั่นอ่ะ
หั่นครับ
เอาค่ะเหรอ คือเขาอะอันเนี้ยจากที่หนูได้รับสารมาจากเขานะคือเขาไม่ได้ติดมาจากหนู
อ่า
เออ
เขาเป็นแบบนั้นเองแล้วก็สิ่งที่เขาเคยที่พูดคำนั้นออกมาเพราะว่าพี่อ่ำ
อ่า
คุณพ่ออ่ำอมรินทร์เขาก็พูดเล่นกันในกองว่าแบบว่าละครนี้เป็นละคร
ทำหัด
ทำหั่น
อ่าเดี๋ยว
หั่นนั่นแหละละฮะ
เออ
ล้ำหุม
เออเออเรา
แล้วก็
อะไรเนี่ย
หั่นล้ำหุม
เออ
แล้วก็ on air ในฟิตเนส
เออ
ดูก็แบบ พ่อเขาก็จะพูดอะไรประมาณนี้จนนักแสดงหลายๆท่านก็ติดกันมาตอนโปรโมทละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
รู้สึกไงบ้างที่เขาให้เครดิตเราขนาดนี้
เออ
มันเป็นเรื่องราวดีๆสุด
โอ้โห
ว่ามาจากเราเลยติดจากเรา
มันก็เริ่มมาจากคำว่าดอยแหละเนาะ
ๆเออ
หลังจากนั้นก็ยาวเลยดอยก็สูงขึ้นเรื่อยๆเลย
เออ
หลังๆดอยเริ่มลงต่ำละ
เออ
อืมจริงๆอยู่กันด้วยกันอย่างนี้มีภาษาอย่างนี้บ่อยมาภาษาที่มันแบบสับแสลงอ่ะ
พูดเล่นๆ
บ่อยอะค่ะก็จริงๆก็อยู่กันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าคุยคบกันแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่กันไปแล้วค่ะ
อ่า
เออแต่อาจจะต้องมี
อืม
limit ไว้ว่าแบบเฮ้ยบางทีมันเล่นเกินเออ
กลัวหลุดมันในที่สาธารณะเวลาแบบว่า
มันหลุดแบบเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวแล้วนะตอนนี้
เออ
คนน่าจะชิน
มันหลุดไปแล้ว
แสดงว่าหลุดบ่อย
หลุดบ่อยอะค่ะ
แสดงว่าทุกคนก็น่าจะชินแล้ว
เออ
หนูว่าคนน่าจะรู้จักตัวตนเราประมาณนึงแล้วค่ะว่า
อืม
นักแสดงก็คือคนแหละเธอ
เออ
มันก็ มันก็มีหลุดบ้าง
ก็แจ้งให้ทราบว่าอย่าคาดหวังว่าจะต้องแบบว่า
ใช่อยากเห็นนักแสดงเรียบร้อยก็ไปดูคนอื่นนะฮะ
เป๊ะ
ฝั่งนี้เราเป็นตัวของตัวเองไปแล้ว
เออ
สบายๆ
เออโอเคขอบคุณค่ะคุณบอกค่ะ
เออ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.